ให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนบิลคลินตันเนี่ยเอ้ยเอ้ยฮิลลารีคลินตันเนี่ยเขาเป็นภรรยาของผู้ว่าการอาร์คันซอเนี่ย อาร์คันซอเป็นรัฐเล็กๆเป็นเมืองถ้าเทียบอย่างบ้านเราก็เมื่อก่อนก็ประมาณบุรีรัมย์ในยุคแรกๆนะ นะ แต่ เอ่อฮิลลารีคลินตันเนี่ยก็มาปฏิรูปการศึกษาในรัฐอาร์คันซอเนี่ยจนกลายเป็นหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา
อืม
ผลงานที่เธอทำนั้นทำให้บิล สามีเธอเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีของอเมริกันตั้งแปดปี และเธอเองก็เกือบได้เป็น นะเพราะการปฏิรูปการศึกษาให้กับรัฐอาร์คันซอ
อืม
ที่ผมยกตัวอย่างให้บุรีรัมย์ก็คือบุรีรัมย์นี่เป็นจังหวัดที่เคยจนที่สุดในประเทศไทย
อืม
นะแล้ววันนี้กลายเป็นเป็นเป็นเมืองหลัก ในการที่เติบโตขึ้นมาอย่างผิดหน้าผิดตา นะจากเมืองที่ไม่มีอะไรที่เป็นที่ทำให้มีการส่งเสริมการท่อง
อืม